คุณสังเกตง่ายๆครับ มียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งพูดวนเวียนอยู่แต่ในอ่าง นะครับพยายามจี้ตรงนั้นแล้วก็มีไอ้ปากกระโถนก็พยายามงับคอนเทนต์ไปเล่นก็วนเวียนอยู่ในอ่างนั่นแหละ คือไปไม่เป็นไง ไปไม่เป็นเลย ไม่ได้มีสาระอะไรเลยมีแต่ความบันเทิง เนอะ นะนางปากกระโถนนี่ feeling นะฮะทั้งภาษากายภาษากายเรื่องสีหน้านะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดิฉันนะคะปากนี่สั่นเหมือนกระโถนนะทุกท่าน อุ้ยมึง acting อะไรขนาดนั้นมึงพูดธรรมดาก็ได้ มึงพูดธรรมดาก็ได้ นะฮะ <laughs> นะมึงพูดธรรมดามึงไม่ต้องดัดจริตจีบปากจีบคำมีเท่าแต่อุ้ยอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันดูแล้วมัน ไม่ต้องขนาดนั้น ไอ้แหลม เนาะไอ้แหลมมึงไม่ต้องเสียว งานนี้มึงตายแน่ๆนะครับเมื่อกี้สายลับส่งข่าวมา ความกังวล นะปากกระโถนก็พยายามจะช่วยแต่ดันไม่ขึ้นเข็นไม่ขึ้น นี่เรื่องจริง ปากกระโถนมึงใจเย็นๆนะมึงใจเย็นนะเรื่องของมึงเนี่ยอีกไม่นานมึงใจเย็นปากกระโถน นะจ๊ะนะครับไม่ต้องกลบเกลื่อนทำไมไม่เล่าเรื่องของตัวเองล่ะ ทำไมไม่บอกล่ะว่าอัยการสั่งฟ้องแล้วหรือยังไงปากกระโถน ถูกไหมครับ นะครับ คือตอนนี้ที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาเฉยๆแล้วเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องที่เกิด แต่ไอ้แหลมเนี่ยออกมาทุรนทุรายด้วยการไร้แบบเพี้ยนๆไร้แบบพยายามที่จะบอกว่าฉันยังดีอยู่สบายใจอยู่ อาการมันออกถ้าดูแววตามันสิ ดูแววตามันสินะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะใจเย็นนะ ขอดูอีกนิดเดียว ผมดูนิดนึงตานี่ลอยเลยครับนี่นะ ตานี่ลอยเลยครับพี่น้อง โอ้โหนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย นะครับ นะ ผมจะบอกให้ ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหาทิ้งช่วงเวลา นะเขาเนี่ยรู้ตัวตั้งนานแล้วเขาบอกผมเองเขารู้ตัวตั้งนานแล้วเพียงแต่ทิ้งช่วงเวลาไว้ก่อนแต่รอบนี้เนี่ยทิ้งไม่ได้แล้วเพราะมันมีการเร่งรัดมาจากป่าไม้6แล้ว นะสำคัญที่สุดวัตถุพยานพยานบุคคลเพียบพร้อม ดิ้นไม่หลุดพี่น้องครับดิ้นไม่หลุด นะดิ้นไม่หลุดครับ วันนี้ยิ่งดิ้นยิ่งดิ้นยิ่งดิ้นนี่นะครับ ยิ่งพันตัวเองครับยิ่งออกมาแถมาพูดต่างๆไปพูดเรื่องเก่าทำไมเขาไปถึงไหนแล้วเขาไปถึงขั้นขอความเป็นธรรมไปแล้ว ไอ้นี่ก็ยังวนอยู่ในอ่างอยู่นั่นแหละ นะปากกระโถนก็โง่ตามอีกอ้าวเล่นคอนเทนต์ต่อยอดกันอ้าจ้า ดูแล้วมันก็เพลินๆเรือยอท่าทองสีหน้านะคะโอ้ยนะคะโอ้ย มันเวอร์ไปไหมอะนะห่วงตัวเองก่อนไหมปากกระโถน ห่วงตัวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปตามเรื่องแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะตามเรื่องแล้วครับ เพราะผมมีภารกิจจะต้องไปอีกหลายจุดหลายที่นะฮะเพราะฉะนั้นปากกระโถนไม่ต้องห่วงอย่าเพิ่งห่วงคนอื่นห่วงตัวเอง ห่วงตัวเองเถอะค่ะหนู คุณอุทัยคุณแมงปอสวัสดีแล้วครับคุณเลซี่สวัสดีครับ มีใครเนาะ นะครับมีใครเนาะยังไม่ได้กดไลค์ผม มีผู้หญิงคนหนึ่งตกเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วครับเขาก็วิ่งไปตามกระบวนการ แต่กำลังจะมีผู้ชายคนหนึ่ง นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะตกเป็นผู้ต้องหาและเป็นจำเลยในคดีที่หนักกว่า ในทางตรงกันข้ามพยานเอกสารพยานวัตถุพยานบุคคลที่อยู่ในคลิปทั้งหมดพร้อมหมด นี่ถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะ จริงๆพอกันทั้งคู่เลยนะครับ แล้วฟังไว้นะปากกระโถนกูจะเอาจมเขี้ยวกูไม่ยอม นะมึงจำไว้นะปากกระโถนกูไม่ยอม ยังไงกูก็ไม่ยอม กูจะฟ้องทางแพ่งต่ออีกมึงคอยดูแล้วกันหลังจากตัดสินเนี่ยกูจะฟ้องทางแพ่งต่ออีกมึงคอยดูแล้วกัน กูสบายอยู่แล้วทีมงานกูเยอะไม่ต้องจ้างอะไรมากมายสบายๆมึงใจเย็นๆพี่สัมพันธ์สวัสดีครับพี่ตุ๋ยสวัสดีครับคุณพนิดาสวัสดีครับ คุณยุสสวัสดีครับ คือสองคนนี้เนี่ยนะครับออกมาเล่าคอนเทนต์ซ้ำซาก เป็นการพูดเอาใจเฉยๆนะครับ แน่ครับ2544แหลมโดนแน่ครับพี่น้องครับ คุณเจเจสวัสดีครับ มันมาถึงขั้นนี้แล้วทุกท่านมันมาถึงขั้นนี้แล้วเราจะไปพูดเล่นๆไม่ได้ มันมาถึงขั้นนี้มันพูดเล่นไม่ได้ครับพี่น้อง นะฮะคุณตัวตึงคุณนันทการคุณบีบีสวัสดีครับผม คุณกีรติ ของบางอย่างพูดเล่นได้ที่ไหนอะทุกท่าน นะอีกอย่างผมย้ำนะครับเรื่องนี้เนี่ยมีคนนับหนึ่งไปแล้วเพียงแต่ผมมานับสอง วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็โทรมาหาผมจริงๆทุกท่านก็ได้เห็นในการไลฟ์สด เขารู้หมดแล้วว่าใครเป็นเจ้าของแล้วเรื่องข้อหาแล้วรู้ไหมกระทั่งผู้ต้องหาคือใคร นะไม่รอดหรอกครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่รอด นะสวัสดีครับคุณพนิดาขอบคุณมากครับ CBM สวัสดีครับวีรวุฒิสวัสดีครับคุณบีคนเดิมสวัสดีครับ ไม่รอดจริงๆปากกระถนไม่ต้องพยายามช่วยแก้หรอก ยังไงมันก็ไม่รอดไอ้ส่วนที่ตอนนี้มันจะพร่ำเพ้อพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้เนรคุณพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้ยืมเงินยืมทองอันนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรามันนอกเรื่อง มันนอกประเด็น ทำไมไอ้แหลมไม่ออกมาโต้ล่ะ ว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอฉันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องฉันถูกจ้างมาบุคคลที่เกี่ยวในวิดีโอไม่ได้เครือญาติฉันอย่างนี้น่าสงสารไอ้น่าสงสัยน่าสนใจ คุณแมงปอแก้วคิดเหมือนผมเลยแต่ผม มันช้าไปแล้วครับ วันนี้ผมไปปั๊บอีกไม่เกิน7 วันคอยดูแล้วกันได้รับหมายเรียกผู้ต้องหา อิหลี นะฮะคอยดูคืนนี้นะพี่น้องคืนนี้นะพี่น้องคอยดูนะมีคนเติมนะเดี๋ยวเติมช้างอีกสักกี่เชือก5 เชือก6 เชือกเดี๋ยวคอยดูนะ นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปมึงจะนอนไม่เป็นสุข นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปกูจะตามมึงยิ่งกว่าเงาตามตัว นะครับ นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปกูจะตามเรื่องนี้จนให้ถึงที่สุด นะในวันที่มึงถูกควบคุมตัวส่งฟ้องประกันตัวกูจะไปเยี่ยมมึงกูจะไปเสนอหน้ายิ้มให้มึง กูจะยิ้มแบบประยุทธ์จันทร์โอชาให้มึงเลยเวลามึงถูกควบคุมตัวใต้ถุนศาลทั้งครอบครัวหรือเปล่ากูก็ยังไม่รู้เลย กูยังไม่รู้เลยเนี่ยแต่ที่แน่ๆมีผู้ต้องหาแล้ว2 คนเท่าที่ถามมา เท่าที่ถามมาเนี่ย ที่ตกเป็นผู้ต้องหาอย่างชัดเจนคือ2 คน นี่เรื่องจริง แต่ไอ้ผู้หญิงเนี่ยผมอยากให้รอดๆไปเอาพูดตรงๆเลยเพราะว่า มันมีทางออกให้มันอยู่ แต่ไอ้แหลมต้องยอมรับผิดเอง นะอันนี้กูก็ไม่รู้นะ คืนนี้วินาทีนี้มึงเป็นต้นไปมึงจะนอนไม่หลับนะ เพราะมึงจะต้องอกสั่นขวัญแขวนว่าเมื่อไหร่ จดหมายผิดซองจะไปหามึง